สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับหลายๆ คนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่พระนางร่วมช่องอย่างออฟชนะพลและฮาน่าลีวิส ทั้งคู่นั้นได้ควงกันไปเติมความหวานที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง โดยฝ่ายชายได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นว่าความอร่อยจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ทานกับใคร หลังจากนั้นต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักว่า โอ้ยเบาหวานขึ้นตาแล้วครับ หวานไม่ไหวแล้วพี่ออฟ sweet sweet หวานได้อีก กินข้าวหรือกินน้ำเชื่อมนะคะมื้อนี้ และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของออฟชนพล เจ้าตัวก็ได้โพสต์ทั้งภาพคู่ และภาพของฮาน่าอยู่บ่อยๆ แต่ไม่มีใครสังเกต นึกว่าเป็นเพียงเพื่อนร่วมช่องเท่านั้น ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากเว็บ entertaintini.com และขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่องดารากอสซิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ